สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่นัดมีผาเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะพี่เพิ่นเลี้ยงพระบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลี้ยงพระบ้าน เพิ่นก็เหล่าพี่เหล่าน้องมาเนาะพี่น้องมาใส่บาตรทำบุญบ้านเพิ่น พี่น้อง มาเด้อบ่าวลองเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง
นะโมสามจบพร้อมกันเด้อเด้อ
กำลังกล่าวคำถวายเนาะพี่น้องเนาะ
พนมมือขึ้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
เพิ่นเลี้ยงพระอาหารเช้าพระวัดป่าเนาะพระคุณเจ้าเพิ่นมาจาก
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะต่อไปว่าคำถวายสังฆทานลูกอิมานิมะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิสะปะริวารานิ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมะตะกะภัตตานิสะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาทีฆะรัตตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งมตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติญาติทั้งหลาย ญาติของข้าพเจ้า ผู้ที่ล่วงลับไป มีคุณพ่อใหญ่หูสายสั้น พ่อใหญ่เคนวรรณสุข แม่ใหญ่บุญหลายวรรณสุข แม่เสนกาลเกต นายอนุชิตกาลเกต พ่อใหญ่คูณแม่ แม่บักพาคำสวัสด เด็กหญิงจิราเดชคำสวัสดนายทองมากตาโท พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรขอจงได้รับส่วนบุญนี้เถิด ถ้าท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข
ท่านมี ท่านมีความสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนานเทอญ
ไปผู้ใดบ้างก่อนเดี๋ยวถวาย
ถวายให้ก็คือพระครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องเพิ่นถวาย
ถวยถวยบ่แม่นกะละมัง เออถวยมาให้หลวงตา
องค์แรกเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิ
พ่อใหญ่จ๋าโง่เข้าไปแกะซองสิ
กระจายไปให้พระองค์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
หามีดเตรียมมานำเลยเด้อกับปิยะกับปิยะ.